อาจารย์รังสิมาครับเชิญนะ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรังสิมา รอดรัศมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสมุทรสงคราม ดิฉันพูดประเด็นที่1ก่อนนะคะ288งวดนี้ออกแน่ ประการที่2เมื่อกี้เนี้ยดิฉันยกมือก่อนที่ประธานจะลงบัลลังก์ท่านประธานก็ไม่ให้ดิฉันพูดประธานหนีไปแล้วเห็นไหม ท่านประธานคะดิฉันจะเรียนท่านประธานว่า
คืออย่างนี้ท่านรังสิมาครับท่านมีอะไรก็พูดมานะครับเราก็อยู่สภาเราก็ให้เกียรติกัน
ไม่ใช่ท่านอยู่ตรงนั้นท่านจะได้ฟังแล้วก็ได้ตอบไง ประการที่1นะคะ ว่าประธานให้อำนาจเลขาเนี่ย5 ล้านเวลาเขาตั้งเขาก็ตั้ง 4,999,000 ไม่ถึงอำนาจประธานอีกให้ไปทำไมตั้ง5 ล้านล้านเดียวก็เหลือหลายแล้วล้านเดียว 30% ได้เท่าไหร่ละ3
คืออย่างนี้ท่านรังสิมาครับ
แล้ว
คือ สภาของเราเนี่ยนะครับ กฎหมายว่าด้วยระเบียบ การบริหารราชการอยู่นะครับ ท่านต้องไปดูกฎหมายนะครับ อันนี้เป็นนโยบายของท่านประธานที่พูดนะครับแต่ในทางกฎหมายเนี่ยท่านไปดูแล้วกันนะครับ สภาเราก็เหมือนหน่วยงานอิสระเหมือนศาลเหมือนอะไรนี่แหละครับ เชิญนะเชิญนะ
นี่ ท่านประธานฟังดิฉันท่านประธานก็เคยอยู่ด้วยกันน่ะท่านประธานก็รู้อยู่แล้วถูกไหม เอาอยู่ในกรรมาธิการนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกว่าอยู่ด้วยกันนะครับเดี๋ยวคนเข้าใจผิดนะครับ
อยู่กรรมาธิการ ติดตาม การบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรนะคือดิฉันต่อสู้ เรื่องเกี่ยวกับงบของสภาผู้แทนราษฎรมาเนี่ย4 สมัยแล้วดิฉันดีใจมากเลยที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยทุกคนจะได้ตาสว่างเพราะมันเป็นที่ออกกฎหมายเป็นที่อนุมัติงบประมาณแต่ของเราเนี่ย มันไม่โปร่งใสมันทำให้ประชาชนเนี่ยเสื่อม ระบบรัฐสภาของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเนี่ยไม่เห็นด้วยเลยที่ประธานจะให้อำนาจถึง5 ล้าน เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแก้ไขอะไรได้หลายๆอย่างเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้และประธานบอกว่าตั้งกรรมการสอบดิฉันก็ว่ามันไม่ผิดอีกอะ เพราะท่านก็ต้องช่วยอยู่ดีอะเพราะผิดมามันก็โยงมาถึงท่านประธาน ถูกไหมคะ ท่านยักหน้าเนี่ยท่านยอมรับใช่ไหม
แล้วนะผมว่าเหลืออยู่ 2-3 มาตราเนี่ยครับให้จบก่อน
เดี๋ยวสิคะใจเย็นๆอย่าหนีไปไหนล่ะต้องเอาเรื่องจริงให้ประชาชนรับรู้รับทราบก่อนเพราะเขาแคลงใจสงสัยนะคะท่านเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง เราอย่ารีบปิดหนีถ้าปิดหนีเนี่ยประชาชนยิ่งสงสัยมากใหญ่เลยดิฉันว่าเคลียร์ให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบไปเลยอย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ย ท่านวัชระดิฉันนั่งฟังบอกว่าทำสัญญา3 ปี8วางมัดจำไป8 ล้าน ที่จังหวัดอุบลน่ะทำไมท่าน ประธานอย่าเพิ่งตอบค่ะฟังดิฉันก่อน เพราะว่าดิฉันมองว่าท่านประธานตอบเมื่อกี้เนี้ย มันน่าผิดสังเกตมากเลย ท่านบอกว่า6จังหวัดนำร่อง5จังหวัดไม่เสียตังค์เลยเสียตังค์อยู่จังหวัดเดียว แล้วทำไมท่านประธานไม่หยุดไว้ก่อนไปหาที่มันไม่ต้องเสียตังค์สิ เอาแต่ตังค์น่ะไปใช้อย่างอื่นประชาชนไม่มีจะกินเนี่ยเขาเดือดร้อนแต่ท่านไปวางมัดจำ8 ล้าน8 ล้านเนี่ยซื้อตึกใหม่ได้เลยนะคะ ดิฉันสร้าง4ชั้นเนี่ย3.9 ล้านเอง แต่นี่เช่า3 ปี8 ล้าน
ครับ
ท่านลองคิดดูที่ประชาชนเนี่ยเขาฟังเนี่ยเขาจะคิดยังไง เพราะนั้นเนี่ยต้องยกเลิก แล้วก็ไปหาที่ที่ไม่เสียเงินเหมือนกับ5จังหวัดเหมือนเดิมแล้วที่ท่านอนุมัติใหม่ปีนี้อีกกี่จังหวัดก็แล้วแต่ถ้าเสียเงินท่านก็ต้องยกเลิก
ครับ
ต้องไม่เสียเงินค่ะ
เอานะ
เพราะไม่งั้นท่านประธานจะมีส่วนได้ส่วนเสีย
<laughs> ครับขออนุญาตนะ เพื่อท่าน
วัชระมีอะไรไหมครับ